เฮ้ย หรือมันอาจจะเป็นพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้ เอานะครับ สวัสดีครับ นะครับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเมนู สูตรประหยัด ไม่ประหยัดหรอกประหยัดอยู่แค่15 บาทนะครับ ก็ นี่ เส้นใหญ่พอพี่น้อง เส้นใหญ่ใครไม่เส้นใหญ่แต่ผมอะเส้นใหญ่ <laughs> นะฮะเส้นใหญ่เขาแบ่งใส่ถุงมา10 บาท นี่จะได้ประมาณนี้10 บาทจากรถพุ่มพวงหรือรถตรงเตงเนี่ยนะฮะจะประมาณนี้นะครับ10 บาทนะครับ ส่วน อันนี้ ถั่วงอกอันนี้คือถั่วงอก5 บาท ถั่วงอก5 บาท ก็จะมาเป็นผัก <laughs> ก็อันนี้ก็มูลค่า15 บาทเป็นเมนหลักเป็นวัตถุดิบหลัก ในการ ทำอาหารวันนี้นะครับ ทีนี้ นะครับ ทีนี้เราไปเอา อันนั้น อ่ะที่นี่นะฮะเอาไข่ไก่นะฮะไข่ไก่เราจะใช้ไข่ไก่บ้าน ที่มันอยู่ในรังเห็นไหม นี่ ไข่ไก่ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็เอา ไข่ไก่ที่อยู่ในเล้านี่แหละเอาไป ประกอบอาหารของก็มื้อนี้น้ำนะครับเอาไข่ไก่ในห้างนี่แหละ นะฮะมันสิไข่หลายหน่วยอยู่ดอกมันหัวตะไคร่นะครับมันก็สิไข่หลายหน่วยอยู่ดอกมันสิไข่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวกะสิ เอานี่แหละไป เขาเรียกอะไรเอาไปผัดเส้นใหญ่ใส่ถั่ว ผัดเส้นใหญ่ใส่ถั่วงอก <laughs> เรียกแบบ ดูดีหน่อยก็ผัดซีอิ๊วถ้าเรียกแบบบ้านแบบผมก็ผัดเส้นใหญ่ใส่ถั่วงอกโอเคไปเข้าครัวกันครับผม อ้าวตั้งกระทะนะครับผมเอาไข่ลงไป นี่ไข่ไก่เรา ครับเอาไข่ไก่ลงไป ยีให้มันสุกๆยีก็เรียกยีไข่ในกระทะ นะครับ ยีไข่ในกระทะ ให้มันสุกจากนั้นก็ นะฮะให้มันสุกจากนั้นแล้วก็ตักออกพักใส่ถ้วยไว้นี่สุกแล้วนะครับ สุกแล้วก็ตักออกพักใส่ถ้วยไว้อย่างนี้ นะครับ จากนั้นก็ กระเทียม ถั่วงอกนิดหน่อย <laughs> ถึกสูตรมาเนาะตัวพี่น้องเอาเส้นใจเอานี่ผัดให้มันเข้ากัน ผัดไป ครับให้มันเข้ากัน นะครับ ผัด นะฮะแล้วก็ ปรุงรส ซอส ปรุงรส น้ำตาลเอาง่ายๆปรุงตามใจชอบนะครับปรุงตามใจชอบเขามักแบบใดเขาปรุงแบบนั้นอันนี้ซีอิ๊วดำเพิ่มสีหน่อย นี่ ใส่ซีอิ๊วดำ มันจะเป็นสีอีกแบบหนึ่งด้วยพี่น้อง นี่แล้วสีมันจะเข้มขึ้นมันจะดูเป็นน่ารับประทานขึ้นนะครับ นะเห็นไหม นี่ ใส่สี นะฮะ ไม่ใช่ใส่ซีอิ๊วดำมันจะเปลี่ยนสีนี่เห็นไหมน่าน โอเคผัดให้มันหอมนะครับผัดให้มันหอมหอม หอมหอมมันสุกแล้ว แล้วค่อยเอาไข่ลงมาใส่ ไข่ที่เรายีไว้เมื่อกี้ใส่ถ้วยนะเอาละใส่มันเนี่ยผัดอีกมันเนี่ยคั่วไปให้มันหอม คั่วไปให้มันหอมมันไปน้องคั่วไปผัดไป ให้มันมีกลิ่นหอม นี่ โอ้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วเด้พี่น้องกลิ่นหอมเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว คะน้านิดหน่อยนะครับก็ให้มีสีเขียวใส่จัก ผสมกันแน่นะครับ คะน้าลงไปแค่นี้ก็เสร็จละนี่เสร็จแล้วนะครับเส้นใหญ่ผัดไข่ ผัดตามใจตามรสชาติของเราเองนะครับ
วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข
เอา เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว หันหีหาแสงก่อน เป็นคนหิวแสงหาแสงก่อนนี่ นะฮะได้แล้ว ทั้งนี้เตะ ทั้งไหนฮือแล้วก็สิซัดนี่บ่ ได้แล้วอันนี้คือนะครับ ผัดเส้นของเรานะครับนี่ นะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวชิมเปล่าๆก่อนนะครับชิมเปล่าๆก่อนว่ามันอร่อยไหม นะฮะยังไม่ได้ชิมเลยนะฮะชิมอยู่หน่อยหนึ่งเพราะเดี๋ยวหูว่าเค็มว่าหวานเท่านั้นละ นะ แต่ว่า ถ้าเราไปซื้อนะฮะถ้าเขาไปซื้อน้ำ ตลาดเนี่ยนะฮะน้ำร้านเนี่ยเขาก็จะมี ถั่วป่นให้มั้ครับ แต่ผมไม่ได้มีถั่วป่นนะฮะ หาไม่ได้มันไม่มีเราจะใช้ ถั่วทอด ถั่วทอดเอาแสงมันไปใส่ อ่ะ ทั้งนี้บ่ จะใส่ถั่วทอดนะครับ แม่นบ่เฮ้ยแม่นบ่ล่ะถือข้างบ่ <laughs> เราจะใช้ถั่วทอดนะครับ รสกุ้งเขาบอกเป็นรสกุ้งนะฮะจะใส่ลงไปแทนนะครับใส่ลงไปแทน นะครับผม นี่ ใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไปรสกุ้งเราจะได้เป็น เส้นใหญ่รสกุ้งเราจะได้เป็นเส้นใหญ่รสกุ้ง นี่ ปั๊บ เอาเบิดไปล่ะ โอ้ หน่อยเดียวนึง <laughs> เราก็จะได้เป็น เส้นใหญ่ ที่มี กลิ่นกุ้งเข้ามา มีกลิ่นกุ้งหรือมีรสกุ้งเข้ามานะฮะมันจะเพิ่ม texture หรือเปล่า มาชิมกัน มาเด้อพี่น้องมาเนี่ย นี่คือ เส้นใหญ่ ผัดไข่ใส่ถั่วใส่มั่ว ใส่แล้วแต่ใจเราจะ คิดได้ว่าเราว่าจะใส่อะไรได้มีอะไร ที่เราใส่ได้เราก็ใส่ลงไปนะครับกับงบประมาณ ถั่ว5 บาท ถุงนี้5 บาทถั่วงอก5 บาทแล้วก็เส้น10 บาทไข่ไก่ ขโมยเอาที่รังไก่ ก็ถือว่า มูลค่าในการทำเมนูหลักๆก็คือ20 บาทเมนู20มาเนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ เดี๋ยวกันเด้อซิมอีกจะค้ำกัน ซิมอีกจะค้ำกัน ถ้าเกิดว่า กลัวจะเลี่ยนมันวะครับ ถ้าเกิดว่ากลัวจะเลี่ยนเนี่ย ก็มะนาวหวดใส่จักหน่อยหนึ่ง มะนาวลงไป บางคนก็มักใส่มะนาว บางคนก็มักใส่มะนาวบางคนก็ บ่มักใส่มะนาวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ให้มัน กินแล้วรู้สึกสดชื่นหน่อยก็ต้องใส่มะนาวเปลือกก็ไม่ทิ้งหรอกเปลือกมะนาวก็ไม่ได้กินนี่แหละนะครับมา ได้แล้ว ผัดซีอิ๊วใส่กุ้ง <laughs> ผัดซีอิ๊วใส่วิญญาณกุ้งนะครับ เขาบอกรสกุ้ง รสกุ้ง ก็เลยเป็นผัดซีอิ๊วใส่วิญญาณกุ้ง <laughs> ผัดซีอิ๊วใส่กุ้งพี่น้องใส่วิญญาณกุ้งมา กินไหนกันละ สูตรนี้ นะครับสูตรนี้ผมว่ามันต้องดังแน่ๆเลย ต้องรีบกินบักตาลหล่นใส่หัวซะเนาะ <laughs> ลูกตาลหล่นไม่มีลูกมันไม่มีลูกไม่เป็นไรหรอกมั้ง บ่มียังโตนลงมาตัว <laughs> คือสิบ่มีงูเขียวโตนลงมาแล้วพี่น้องนะฮะเอา เสียวๆอยู่เด้ เสียวๆอยู่นะฮะบ่ค่อยได้มากินจังซี่ได้ส่วนมากก็อยู่แต่เถียงนานะครับ ใช้ช้อนไม่ถนัด ใช้ส้อม ดีกว่า นี่ ปั๊บ เพิ่มความสดชื่น ด้วยเปลือกมะนาว ส้ม ส้มส้มส้ม ถั่วทอดกะ ให้ความกรอบ ให้ความกรอบให้ความหวานของถั่วทอดนะครับมันจะเพิ่มมิติรสชาติขึ้นมาอีกจักหน่อยหนึงให้พี่น้องมีกลิ่นกุ้งเข้ามาอ่อนๆนะครับ สูตรนี้ก็โออยู่ด้วยเนี่ย สูตรนี้ก็โออยู่ โอเคอยู่เนี่ย แสงบ่พอ กล้องบ่ดีแสงบ่พอไปพี่น้องนั่น มันสิค่ำแน่ มีแสงแน่บ่มีแสงแน่เด้โอ้ผมเลยเป็นคนหิวแสงตัวนี้ <laughs> มาใกล้ๆ มาใกล้ๆจะได้เห็นชัดๆว่า มันอร่อยเพียงใด สุดยอด ผัดเส้นใหญ่ใส่ถั่วทอด <laughs> ผัดเส้นใหญ่ใส่ถั่วทอดลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เพื่อจะติดใจในรสชาตินี่ผัดเส้นใหญ่ใส่ถั่วทอดและถั่วงอกวาซาน กรอบ สุดยอด ใส่เปลือกมะนาว ตัดเลี่ยนเพิ่มความสดชื่นโดยเปลือกมะนาววาซันเอา สมจี๊ดเลยพี่น้อง อร่อยจนคำสุดท้ายอีกแล้วครับท่านผู้ชม สุดยอด อิ่มบักครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อิ่มเลยอย่างจุกเลย20 บาท นะฮะงบ20 บาทอย่างจุกเลยนะครับ กับเมนูง่ายๆ แต่ว่า วิธีการทำเนี่ย กับว่ายากหรอกพี่น้องเอาผัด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 ใส่กันนั่นแหละนะครับเราชอบแบบไหนชอบรสชาติไหนเราก็ปรุงแบบนั้นนะฮะมันเราทำกินเองไม่ได้ทำขายนะครับ ก็ แล้วแต่เฮ้ามักสูตรนะครับผมเอา เมฆมาแล้วบัดพี่เนี่ย เมฆดำลอยมาแล้วนะครับ เมฆ อะไรนะเมฆดำลอยมาแล้วนะครับฝนจะตกห้ำแล้วนะครับฝนสิตกห้ำแล้วพี่น้อง นะฮะ ก็เดี๋ยวต้อง ได้ไปหลบที่เถียงนานะครับได้ไปหลบที่เถียงนาก่อนนะครับ เพราะว่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่จะ ใต้ต้นไม้ใหญ่ แบบเนี้ย บ่แนะนำนะครับ มันหลบใต้ต้นไม้ที่มันสูงๆเวลาฝ่าลงฝนตกเนี่ยมันบ่คือปานใดนะครับเดี๋ยวฝ่าจะลงฝ่าผ้าเอานะครับก็ โอเคครับ สำหรับรายการ เอาชีวิตรอดในป่า <laughs> เอาชีวิตรอดในป่าทำกับข้าวที่บ้านแล้วมานั่งกินในป่า ก็เลยเป็นการเอาชีวิตรอดในป่าวันนี้นะครับ ผมก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปวันนี้ง่าย ๆ นะครับ ง่าย ๆนะครับกะ ถ้าในมี อัน คลิปอันไหนลงก็เลยเห็ดง่ายๆก่อนนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ งานหลายจากหน่อยหนึ่งนะครับผม นะครับ งานเยอะ มีงานเยอะนะครับ งานของเจ้าคืออะไรวะตี <laughs> งานซอยเพิ่นเห็ดดันเห็ดนี่ไปละครับผมนะครับ ก็เลยต้องทำอาหารจานด่วนทำอาหารจานด่วนแบบ ง่ายๆนะครับนั่งกินนะครับ รสชาติก็ใช้ได้อยู่ลองดูนะครับ ใครยังไม่เคยลองสูตรนี้ดูอาจจะ ติดใจก็ได้นะครับผม โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไปกลับบ้าน เก็บอุปกรณ์แล้วก็ กลับบ้านกัน เอาชีวิตรอด กลางทุ่งนา <laughs>